สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง <laughs> ออกมาหน้าพี่น้องมื้อนี้ สิมาซับเอาหน่อไม้เนาะ สิมาหาหน่อไม้ไปแกงกินเที่ยงซุ่มพี่น้อง มื้อนี้เขาป้าเพิ่นก็บ่ได้ ออกไปนาเนาะ แกงหน่อไม้กินซุ่มนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้หน่อไม้ก็สิออกหลายเนี่ยจักหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วเนาะ ดินมันก็สุ่มแล้ว นี่เอาเบิ่งหน่อไม้ที่สาวแมงปอถมไว้ <laughs> มืดแท้เด้ อืม ขึ้นยาวแล้วปะจัก <laughs> โปะเอาดินถมไว้เห็นมันแตกลายแล้วก็ขุดดินใส่ เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนว่ามันซำใดเด้อเนาะ ตัวนี้หาโพแล้วตัวนี้ แต่ว่าสิเอาตัวนี้ก่อน น่ะ กุ้ยหน่อไม้ไผ่เด้อพี่น้องอันนี้ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไผ่เนาะ ช่างปอทมไว้ ไม่ใส่ มือทมมาคือว่าบักลายอันอยู่ นี่บ่ว่าบ่ใหญ่ บ่ว่าบ่ใหญ่เนาะ เห็นแต่ปดหนึ่ง นี่ อุ้ย ใหญ่ ใหญ่เด้อพี่น้องเห็นนี่บ่ มันบังเนาะ นี่ กำลังสีขาว <laughs> กำลังสีขาว หากเห็นอันหนึ่งเนาะ เดี๋ยวขุดเบิ่งแถวทางนี้ก่อน ใช่ทางนี้ อุ้ย นี่ทางนี้ก็ได้ ปลายมันซักเข้าในพวกนี้ สิได้บ่ อุ้ยนี่น่ะกำลังแตกออกมาเอง น้อยพดเนาะ อุ้ย นี่ใช่แถวนี้ คือว่า สมังปอก็คือว่าปกเวลา อุ้ยนี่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 พี่น้อง นี่ อืม ขุดดินถมเนาะ มันจะได้กิน หลายเนี่ย แถวเทิงได้จ้ะ นี่ นี่พี่น้องนี่ อืม หน่อตัวนี้กำลังขาว เพราะว่าเขาปกเนาะมันก็สีขาวคือว่า ทางพี่ ได้บ่ย่อแมง อืม ซับถึกทาง อืม อืม รีทมเมียนต่ออีกเนาะ ให้มันออกอีกเนาะ ไม่ใช่ อืม ตัวยาวอยู่ นี่ นี่แต่มันงามตึก ในลายหน่อเติบเนาะพี่น้อง ทมไว้มันขึ้นหลายๆ หูหน่อนี่ขาวคักอะไร มาทางนอกอีกก็เห็นอีกพี่น้อง สองพี่ยอดนี่บังเนาะ
ไฟได้มันสูง
อีกยอดหนึ่งบัง เห็นได้แค่สอง อืม อืม ตัวอย่าให้ได้ยังถือ
เด้
เจ้าหน่อยเขาชื่อว่าเต็งตีเด็กน้อย อืม นี่ อืม อืม นี่ กอเดียวได้นี่ เวลายอดเนาะ
ใหญ่เนาะ
หมอนี่มอมีเห็นไหนหมอนี่ไหน
ยอดมันใหญ่ก็สิจังตาบ่เห็น
เนาะ เฮ้ย
มันยังบ่ได้สูงของบ่แอมมันก็ใหญ่สักนี่แหละป้าให้มันจะยาว นั่น
ยันละสิอาเมียนเผา
บ่มันก็ยาวแหละ ยาวแหละมันเอา
อันนี้เอาไปเผาเนาะพี่น้อง ยาวขากะลี ยาวขากะลีอะล่อ แต่ปดลายอยู่ไหนนี่เอาในละหมอนี่ หมอแอม
แบกเอาก็ได้
นี่ ยับออกได้เหยดำเสียมได้นี่ วิ่ มาจอบแต่ทางหลังนี่นะ เงะ
ก็ ให้เงียบทางใน
เฮ้อ
เด่น
อืม
เห็นในในในกระตานะก็ได้โอน
เออ
นั่น
อืม
มันนอนเพื่อนที่นั่นใช่ปะ พวกกับพวก อะไรมันจะว่าจะขึ้นจะบุกมันจะจะขึ้นต้นบกไงเนาะอ่ะ
อะไร
ไว้ของขนาดมันมีแหงเลยมันหัวบนปากเลยมันต้องจะออกทางอีก
อืม เพียงพอเลยพี่น้อง แกงซุ่มเนาะไป สมเด็กผู้มานำไป เมื่อเฮาเมื่อเมื่อ
ตอนแรกสอบรักเธอ
ตัวน้ำมือเอาเมื่อเผานะ
ดูนี่ได้ของแม่ออกมา
อะไร
ตอนแรกแม่ สอบบอก
บ่
รักเธอ
น้ำสร้างนี่ก็จักอิ่วได้หรือยังเนาะ ปีนี้ค่อยนอนนาพี่น้อง ปีนี้ค่อยออกมานอนนาเนาะเพราะยาก ยากน้ำลูกน้อยย่านเพิ่นตื่นช่วยผัด เฮาผัดอยากเฮ็ดเวียกแต่เช้าหั้นนะ สิได้บ่ต้องโจมลูกโจมหนัง เพิ่นตื่นช่วยก็ใครแน่เฮาได้ลงเฮ็ดเวียกแต่เช้า ประมาณนี้เนาะ ฮ่าเน่ หน่อไม้ กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ ซุ่มแซวยามเที่ยงเนาะปะ มาแล้วมาแล้วสมาเด็กมาแล้ว ปะ ปอกหน่อไม้ต้มก่อนพี่น้อง ต้นชับคืออ่อนๆ ต้น
ช่วย
จะแกงหน่อไม้ นี่พี่น้อง มีเห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดกระแตนแล้วก็ใส่เห็ดเพาะอเจาะน้ำเด้อแล้วก็เห็ดนี่ เห็ดเข็มมื้อนี้เอื้อยเพิ่นโซฟีมือเนาะแม่ครัว เอ้ากล้องอีฉันคือมืด โอ้ยขึ้นไปเห็ดเพียงหน้าอันเห็นบ่ มันเปื้อนนี่นะทานนี่นั่นนั่นน่ะลงลูกลงลง ไอ้จ่อยหับเอาไหมฮะทางน่ะฮะ ฮะน่ะฮะ เอาเอาเอา มื้อนี้เอื้อยเพิ่นโซฝีมือจ้า เอา
แรกอยู่ใส่น้องละ
ปลาแดกในหนนะในไหค่ะห่านเออ
เฮ้ยอะไรลุกลุกนี่บ่
นั่นแหละ
มันมีน้ำหรอเทลงมาเลย
เทลงโลด
บ้าบนตัดเนาะคือบนตัดหนัง
ตัดยัง
ตัดเห็ดเข็มมันยาวคนบ่ ยาวมันยาวกินยาว
โอ้ย โอ้ยมันสิเป็นหยังบ่กินโลด
เพื่อกูจะบอกพิษมาจากสิบเก้า
ปล่อยหมักรอนำนะ
รอเนาะ
อืม
เพื่อ
อืมพี่น้อง
น้องลูกน้ำบ่พอเพียไม่เท่ายันเฮ็ดออกขึ้นนะ
อันเนี้ยเลย
น้ำเฮ็ด
เออพอแล้วนะ
พอน้ำเนาะ
อืม
อ่ะลองดู แกนมาจากเกาะ เทเสร็จพอจะพลิกทำเลย
ฮะ ปล่อยรอเอาเอา
ไปรอ
เออผู้ใดบ่เผ็ดก็กินหมักรอ
อันนั้นอันนั้นมีบ่แนวตองมีดิ
ไม่มีมีแต่เอาใส่ถ้วยแล้วก็เอาน้ำ
ไปช่วยสิ
ถ้าน้ำมันร้อนแล้วก็นะ
อืม
เอา ลวกเอา หมักรอพี่น้อง ผู้ใดท้องดีก็กินผู้ใดท้องบ่ดีก็ บ่ได้กิน
เผื่อน้ำเพชรออกพี่น้อง
มื้อนี้ซุ่มซุ่มมื้อนี้แกงซุ่มมื้อนี้แกงซุ่ม อืมผดบวกๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ อาโต
เบิ่งกระโตอ่ะ สิบเก้าเบิ่งโตลูกเบิ่งคือบนหัวเบิ่งโตคือคือ
อืม ขันยายเจาะหูเป็นนัวแล้วค่อยเทบ่ได้ใจ ค่อยค่ะคันค่อยเจาะเองใครแน่ <laughs> จากบัดหนึ่งเออพอเลยจักแล้ว
พอบ่ เอาลองขยับมาดูเอาเราลองดูซีมึงดูบัตรนี่ซีมึงเองมันได้คือส่งไปเด็กหน่อยนึงได้ไหม
คมบ่
บ่ผสม เบิ่งสิใส่ได้เลย
ขะแยงลงเลย
อืม ใส่เลย
ผักขะแยงซื้อเด้อพี่น้องบ่แม่นผักขะแยงนาดอก
ตัวลองจิบดูอันน้ำนู้นบ่พออันอันนั้นบ่น้ำตาลบ่บ่บ่ พอดีกินเป็นตวงอยู่ได้ถืออะไรซิบจิบดูน้ำ บ่พอยัง ขาดไปได้ นัวแล้วหรือยัง
โน
ใส่ยัง
เบิ่งนะ
หอมอีกแล้ว
นี่พี่น้อง
หอมเด้ว่ะ ถือถือส่งอยู่ ถือโทรศัพท์อยู่
โอ้
มาพี่น้องนี่ เฮ็ดเพาะทั้งเฮ็ดกระแตนเนาะจุจุ นี่ อืม
ผักขะแยงนาอีชั้นมี เออไปออกไปเก็บเอา
อืมสวดถ้วยพี่น้อง
แมงวัน
มาบัดนี้โอ้ยฝนตกแล้วก็ลายอีหลีหล่อเนาะ เสียงดังวือวือโอ้ยเหยียบลูกเหยียบหลาน
อืมฟัก
ไปอืม
อืม
ไป
ใช่นะพอบักความบ่กินนะปิดนะแม่บาทนี่
กินน้ำลัง ไปเข้าเข้า
มาเด้อมาเด้อ
อีนะแดดเพื่อน
คุณแหละลายมือคุณละปานมึงยังจะได้กิน
เฮ้ยมามา
แต่มึงอยาก
ไม่ได้กินง่ายดอกเออโอ
มากิน
มามาเลยยังมาทำ
้แมลงภู่ตอมผู้ผู้
วาง
มันยายังสิก่อน
แม่อันนี้ห้าบนหอยนะ
นี่เด้
ลูก
อัน
ฮะ
มาเด้ออัน
อืมเอาใส่
นี่ห้อยแล้วก็ม่วง
เลือดแฟน
ไปยับเข้านี่ใช้บักจ่อมแจ่มใช้บักออมแอม
ผูกอยู่ป่าคุณยังไม่ได้มายังวะ
ปอโท
มาใช่
มันจะได้ก็จะกินน้ำมัน
นี่นะในงามม่วง
เอามามาหอยได้ละอัน
มีเด้อบวง ฮะ
มาเด้อปานเด้อบ่
หอยได้ฮะฮะ
ข้างอ่ะทำอ่ะ
อืมมึงหูขึ้นพี่มึงตัวน้อยพี่อัน
มึงขึ้นน้อยฮะ
ได้พอหอยใส่หัวนั่นแหละ
โอ้ยไล่มาเด้อวัน
หัวใหม่อ่ะ
กินไม่ต้องเอาข้าวให้ลูกมึงเด้อเขาเดียวเด้อ
ใคร
มันบ่ได้บ่
ว่า
มึงเลยบ่
ตกหรือเปล่า
ตั้งกระจ้องออกไปหาลูกทางนอก
ตกดอก
ไปไปกินกินกินจ้ะ
มาเร็วมาเร็ว
ขึ้นนะแม่ไอ้ติ๊กไอ้จอย
อันนี้เด้แม่ป้อน
เออนี่ใช่ฮะ
เอ้ยไม่ใช่
ใช่ฉันค่ะ
มากินกินอะไรนะ
ฮิวฮิวแม่ลูกอ่อนมาเด้อ
นะมันกินไม่ได้สิ
แกงเพาะ
มันกินมันคือท้อง
ลูกตึงท้อง
โอ้โห
เออ
ลูกตึงท้อง
ใส่กระเบือกระเบียม
อะไรคือเอาเรื่องถก
มาวันนี้พี่น้องกินข้าวนำกันเนาะ เฮ้ยของเฮาได้นี่นะ
มาอยู่ได้เบาหน่อย
ถูกอ้าว
อะไรเห็ดได้จ้ะ
น้องอู่ทำไปรับ
โอ้ยเบิ่งอันเบิ่ง
มันบ่เคย
อืมมัน
มันลงกับโตมัน
ตกใจ เออบ่ใจว่าลูกเหรอ
อ้าว
อืมจับไปลูกแล้ว
เจ้าไก่
เออจะไก่อืมเขาสวยครับผัก เนี่ยค่ะ
อีอึ่ง
ข้าวผัก
อืมเนาะ
อืม
อึ่งนอน นอนอู่จ้ะ
อู่ไผ่ อู่ฮะ
อืม
บ่
อืม
แจ่วแมงดาหรือแจ่วยังก็จะว่าแจ่วไข่
เดี๋ยวไก่ก่อน
แจ่วไข่บ่
ไก่
เจ้าไก่กันมั้ง
ขาไก่
อืมขาไก่ยืดอะไรแจ่ว
จักกินแบบแจจะไก่ได้วะ
ให้แจวกี่
เจ้าจุกจี้
คอยแจวเดียว
เจ้าหัง
อืมมันถ่ายรูปอยู่หั่นแหละเว้ย
เขาไม่อยากคนแจวแท้
หืม
ไม่อยากคนแจว
เอ้า
เราจะเฮิง
โอ้ยมันมาเท่าไหร่ฮะ
แต่จะหึงแล้วมาถึงไปกินแจจะจีมันหรอ
จี้
อืม มันมากินดูพี่บ่
เออ
มาดูพี่บ่ได้กินก็ได้กินเหรอบ่เคยกินก็ได้กิน
นี่นะ ถ่ายคลิปอันแจ่วจียังได้ มันตำจากกะจี
ไม่อยากคนแจว
ตำจากกะจีหอม
ตำยังไม่ใช่ แจวจกจี้
กูก็ยังเคยแจ่วปกติ
เออมันจะเป็นยังก็แซ่บเลยไม่อยาก
กูเมื่อนี่แหละกูอยากแจ่วเลยข่อยบ่ได้กินบ่ได้กินจักคำ
ไม่อยากก็แจวให้กินฟรีนะน้ำปูฟื้แล้ว
มันบ่แหละตรวจอยู่บ่เนาะ
เอ็งเมื่อใหม่ๆปีนะฮะ เอ็งมันยังดำในถ้วยนี่เราแจ่วจีจำบังแซ่บแม่นความเราแซ่บนะ
เองมากินเอง
เรา
เออ
กินอยู่